สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูแปลงการทดลองปลูกผักอินทรีย์นะครับปลูกในช่วงฤดูที่เป็นหน้าฝนนะครับ ยังไม่เป็นที่เป็นโรงเรือนพลาสติกเนาะจะเป็นแค่
สแลน
สแลนนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า เป็นยังไงบ้างครับฤดูกาลหน้าฝนนะครับ ที่นี่ผมมา3รอบแล้วครับผมโคกหนองนาขุนสิริฟาร์มเนาะ ครับผมเดี๋ยววันนี้เรามาเจอกับเจ้าของนี่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับแนะนำตัวอีกรอบหนึ่งครับ
กุ้ง ครับผมกุ้งคุณสิริฟาร์มครับสวนเกษตรอินทรีย์ไร้สารเคมี 100% นะครับผม
นี่
อยู่บ้านโคกครุฑครับ
ครับผม
อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับ วันนี้ก็มาเป็นช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะครับ
หน้าฝน
มาดูการเปลี่ยนแปลงครับเป็นไงบ้างครับช่วงนี้ทำอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้ก็มีปลูกผักทดลองเรื่องการปลูกกระหล่ำปลีช่วงฤดูฝนแล้วก็มอคคารี่แล้วก็กระหล่ำดอกแล้วพวกสลัด แล้วก็พวกคะน้าหอมนะครับช่วง ฤดูฝนนี้นะครับผมเราจะลองดูว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างช่วงหน้าฝนเราก็จะได้แก้ไขในฤดูกาลต่อไปครับผม
ครับเดี๋ยว
นะ
ไปดูเลยครับผม มาเห็นแปลงอนุบาลแปลงเพาะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้ก่อนนะครับลงน้อยๆนะครับทำอะไรบ้าง
ครับผมอันนี้จะเป็นโรงเพาะชำนะครับตอนนี้จะดินก็จะแฉะๆหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรจัดการอะไรให้มันดีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตรงนี้เดินดีๆครับลื่นหน่อย
โรงเพาะชำทำเองนะครับ
ทำเอง
ทำเองนี่ครับ
<laughs> ต้นทุนน้อยๆ
ต้นทุนน้อยก็เป็นโต๊ะใช้ไม้ไผ่เนาะ
นะครับ ต้นไม้ไผ่โต๊ะไม้ไผ่เราอันนี้เป็น green cos
กรีนคอร์ส
green cos นะครับ ช่วงนี้เพราะ มันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ช่วงนี้โดนฝนโดนมั่งอันนี้ green cos อันนี้ก็ red cos อันนี้คนจะนิยมกันมาก นะครับ เดินดีๆ เพราะว่ามันว่าเดี๋ยวจะเทปูนอยู่ทับตรงนี้ ก็อันนี้จะเป็น เขาเรียกว่า ผักกาดแก้ว
กาดแก้ว
มันเป็นสีม่วงนะ
ครับ
สวน
ต้นกล้าที่เราเห็นตรงนี้นะครับอายุประมาณกี่วันแล้วครับ
อันนี้ต้นกล้านี้7 วัน
7 วันโอ้ต้นสวยงามต้นโตเร็วครับ7วัน
7 วัน นะครับอาทิตย์หนึ่ง
นะครับ
อาทิตย์หนึ่ง อันนี้ red oak red oak green oak
ก็เป็นตระกูลสลัดเนาะที่อยู่ตรงนี้
สกุลสลัดจะอยู่ตรงนี้ก็แล้วก็สลัดแก้ว ในผักกาดแก้ว
ครับผม
ผักกาดแก้วสีเขียวเป็น green อันนี้ สีม่วง
ครับ ส่วนวัสดุที่ใช้ในการเพาะตัวนี้ใช้เป็น
นะครับผม จะเป็น peat moss แล้วก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักที่เราหมักเองนะครับ
ผสมกันเนาะ
เราผสมกันครับแล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวนี่เราต้องแช่น้ำก่อน นะต้องแช่น้ำก่อนแล้วค่อยเอามาใช้ได้นะถ้า ไม่เอามาแช่น้ำก่อนเราเอาไปใช้เลยนี่มันจะตึงไนโตรเจน
ครับ
มันจะทำให้อย่างที่เขาบอกว่าโรคพวกรากอ่ะมันไม่เจริญเติบโตนะครับเพราะมันจะแย่ง เพราะมันจะไปย่อยสลายตัวมันเอง
ตัวต้นกล้านี่คือเราดูแลยังไงบ้างครับให้น้ำให้
ครับ ให้น้ำครับก็เอามาแช่เนี่ย วิธีการแช่นะ ง่ายเลยไอ้น้ำเวลานั้นเราค่อยฉีดน้ำหมักเอาบางๆเอาอย่าไปฉีดหนัก
อ๋อไม่มันไม่ใช่คือเอาบัวรดเลยได้ไหมครับไม่ได้เหรอครับ
ไม่ ใช้ไงให้มันซึมลงไปเพราะว่าถ้าเราบัวรดน้ำปุ๊บมันจะทำให้มันยุบลงมันจะกระเด็นดินมันจะกระเด็น ไปแล้ว
แช่นี่แช่ไว้กี่นาทีครับ
ใช่ จนกว่าดินจะชุ่มเดี๋ยวจะเปียกชุ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าดินอย่างดินแห้งๆเนี่ยพอมันเปียกชุ่มไปนี้ปุ๊บเราจะรู้แล้วชื้นๆปุ๊บเราก็ยกออกเลย
อ๋อนี่ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ยกออกไปเลย
ในน้ำนี่เราต้องใส่ปุ๋ยด้วยไหมครับ
ได้แล้วแต่เรา
ครับ
ส่วนมากก็จะให้ใส่ใช้น้ำหมักใส่น้ำหมักลงไปนิดหนึ่ง เพื่อให้เขากระตุ้นลำต้นเขานี่ก็อีก4 วันนี้ก็ลงได้ละ4-5 วันลงได้แล้ว
เทคนิคจากโรงเรือนที่ทำแบบต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ
อันนี้ต้นทุนอยู่ประมาณ 2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าบาทนะครับข้างบนก็เป็นพลาสติกเนาะพลาสติกกันฝน
2,000 กว่าบาท บนเป็นพลาสติก ใช่ไม้ยูคานี่ซื้อเขาถูกหน่อยซื้อเขามาประมาณสัก1,000
อ๋อ
เดียว
อันเดียว
พลาสติกนี่ก็ประมาณ1,000 กว่าบาท
ครับผม
2,000 กว่าบาทแหละ
เดี๋ยวเราไปดูแปลงผักครับเป็นไงบ้างครับ
เดี๋ยวเราเดินเข้านี้นะ
มาเดี๋ยวไปตามเจ้าของไปเลยครับผม
นี่
มาเริ่มฝั่งนี้ก่อนครับ
ดินตรงนี้มันเสียเยอะดินตรงเนี้ย คือเวลาน้ำมันแทรกเข้าหากันเวลามันขึ้นที่มันเข้าหากันแล้วมันทำให้ ดินข้างล่างมันชื้น
ครับ
มันชื้นมากทำให้ต้นกล้าต้นผักเนี้ยอย่างแปลงเนี้ย คือมันแฉะชื้นก็มันก็ล่ามก็เน่าตายไปเลยเปื่อยไปเลยนะครับตัวนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นผักกาดขาวปี
ครับ
ตรงนู้นก็เป็นผักกาดแก้ว
แก้ว
แก้วตรงนี้เป็นพวกบรอกโคลี แล้วก็คะน้าหอม ตรงนี้ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ดู เดินวังนั่นนะเดินนี้นี่กระหล่ำนี่คือปัญหาช่วงหน้าฝนที่ผมทิ้งเป็นปัญหา
ตรงนี้ต่อครับตรงนี้ต้น
คือถ้าเนี่ยนี่แหละคือปัญหาคือถ้าว่า แรงกินมันจะเป็นพวก เนี่ยเชื้อรา
เชื้อรา
เป็นพวกเชื้อราเนี่ยนี่เราต้องเร่งฉีดผมต้องเร่งฉีดไตรโคเดอร์มาแหละ
ครับ
เพราะว่าเนี่ยเพราะพวกนี้มันจะเป็นปุ๊บมันจะลามไปทั่วเลย
ครับ
มันจะลามในกกเน่าคนเน่าเลยนี่คือปัญหาหน้าฝน ปัญหาหน้าฝนเรื่องใหญ่เลย ดินชงดินแฉะไม่ได้พวกนี้ นี่แหละครับผม ปัญหายังมากต้องยกแปลงให้สูงขึ้น
ครับปัญหาหน้าฝนที่เขาไม่ค่อยปลูกผักกันเนาะก็คือปัญหาเรื่องตัวนี้
ใช่ใช่ ถ้ามีโรงเรือนผ้าใบผ้าอะไรเนี่ยดีมากๆเลยนั่นแหละคือปลูกได้ทุกฤดูกาลเนี่ยอย่างมอคคารี่ นี่มอคคารี่
อันนี้ทดลองปลูกบรอกโคลีครับนี่
มอคคารี่ทดลองครับนี่งานทดลองโอ้ติดดอกแล้วครับ
กำลังติดดอกแล้ว
ดีใจมากเลยตรงนี้ทำได้แล้ว นี่ผักเห็นไหมเนี่ยนี่กำลังห่อตามจริงมันใหญ่กว่านี้ต้องสวยกว่านี้ เราเองก็ยังไม่ค่อยได้มีเวลาดูแลมันปล่อยเลยท่านี้
ครับ
ต่อไปก็จะดีมากกว่านี้ นั่นหลวงนะตรงนี้
ย้ำมาเป็นงานทดลองนะครับ
งานทดลอง
แปลงผักก็นี่ครับใช้ไม้ไผ่นะครับทำเป็นแปลงสองแปลงครับ
นี่ อันนี้ดอกใหญ่มาแล้ว
ครับมาดูแบบนี้เรื่อยๆนะครับ
ดอก นี่
นี่ดูดอกครับดอกบรอกโคลีนะครับ
มอคคลี
บรอกโคลีหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมนะครับ
หน้าฝน
เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่นี่กำลั
กำลังออก
งทยอยออก
ดอกนะครับ
กำลังออก
อันนี้ก็ต้องย้ำมาบอกว่าแปลงทดลองนะทดลอง
ไปตลอดนะครับ
ฤดูกาลหน้าฝน
ฤดูกาลหน้าฝน
ครับโดยที่
นี่
โรงเรือนนะครับก็ยังไม่มีพลาสติกนะก็จะ
ใช่
เป็นสแลน
บิสเลน
ทดลองดูว่ามีปัญหายังไงบ้างนะครับ
เราลงปัญหาแต่ทุกวันนี้เรารู้ปัญหาหมดแล้วคือสิ่งเราคือพวกเชื้อราระวังให้ดีเพราะไม่ใช่ว่าหน้าฝนแล้วคือฝนตกมาไม่ต้องรดน้ำก็ได้ ไม่ใช่นะเราก็ต้องช่วยมันอีกต้องสปริงเกอร์ช่วยล้างเพื่อล้างพวกคราบ บางทีพวกไวรัสพวกอะไรต่างๆมันก็มากับฝนนี่แหละ
ครับผม
นะครับผม
น้ำก็จะเป็นตอนนี้ให้สปริงเกอร์แบบไหนครับ
อันนี้เป็นรถสปริงเกอร์ เขาเรียกว่าเป็นฟอยล์อ่ะ มันเหมือนจะพุ่งออกเป็นน้ำแบบน้ำฝนอ่ะ
ก็เป็นระบบน้ำ
ระบบน้ำ
ทำเป็นระบบน้ำครับท่านผู้ชม
ค่อยๆล้างขาว
ตอนนี้เจ้าของก็กำลังทดลองทำเป็นโต๊ะปลูกเนาะ
เราต้องทบปลูก
ทำเป็นโต๊ะปลูกเพื่อแก้ปัญหาได้นะครับ
เพื่อแก้ปัญหาตรงความนี้เพราะว่า พื้นตรงนี้มันเป็นเกาะไงมันน้ำล้อมรอบใช่ไหมพอน้ำล้อมรอบเสร็จแล้วน้ำมันก็อิ่มเพราะดินมันอิ่มตัวมันน้ำมันแทรกเข้าหากันได้แล้วมันอิ่มตัวมันทำให้ข้างใต้เนี่ยมันก็จะเป็นน้ำเนี่ยอย่างพวกเนี้ยน้ำมันอยู่เนี่ยเขย่าไปนิดเดียวน้ำแล้ว
ก็แปลว่าขุดไปนิดเดียวเจอน้ำเลย
เจอน้ำเลยครับ
อ๋อ
มันอยู่ใต้เป็นน้ำแล้ว
นี่ครับตัวนี้เป็นเกาะนะครับเกาะ
ก็ ตรงนี้เป็นเกาะมันดีอย่างนี้คือมันเหมาะกับพวกมะพร้าวพวกไอ้เนี้ย
ครับ
นะโอเคเลยนี่เป็นพวกคะน้าหอมนี่เนี่ย คะน้าหอม
ครับ
คะน้ากกใหญ่ๆอ่ะนะ ลงปลูก นี่เราไม่ค่อยได้ดูแลมันเลยเพราะว่า ไอ้โคละ
ส่วนแปลงนี้นะครับก็จะเป็นใส่บล็อก
ใช้บล็อก
ใช้บล็อกทำเป็นแปลงนะครับ
ใช่ บล็อกทำแปลง
ครับผมตัวนี้โคกน้องนา นะครับโคกนาทำได้2 ปียังครับตอนนี้
วันที่15 กุมภา2 ปี
จะ2 ปีแล้วครับ
ครับผม
ต้นไม้โตสวยงามนะครับ
ตัวใช่
เดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆครับ
ไปชมเรื่อยๆตรง
มีตัวไหนให้ท่านผู้ชมดูบ้างนะครับ
เละๆหน่อยนะ
เรามาหน้าฝนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม ครับ
ตรงนี้ไอ้ตรงนี้คือง่ายคือจะปล่อยกบไงทีแรกเราจะเอากบลงนี่กำลังจะให้น้องมันล้อมเสร็จแล้วก็เอากบมาปล่อยให้มันอยู่กินแมลงกินอะไรในนี้แหละ แล้วก็เอาไหนแดงมาใส่เลี้ยงไว้
แดงมาเลี้ยงปลาได้
เลี้ยงปลาได้อะไรได้เอาไว้ใส่ไป กบลงเล่น แล้วปล่อยให้น้ำมันไหลออกไปนี่
ที่นี่เรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับน้ำเพียงพอ
เล่นน้ำโอ้ เหลือ
น้ำเหลือเฟือครับน้ำเยอะมากครับ
เหลือเฟือ ตรงนั้นจะทำเป็นโรง เรือนปลูก โรงเรือนปลูกแต่เรื่องจะทดลองเรื่องแตงโมอินทรีย์ 100% กับเมลอน โรงเรือนนี้ ตอนนี้
โรงเรียนทำโครงเสร็จแล้วครับเหลือไว้
ติด
พลาสติกหน้าต่าง
พลาสติกแล้วก็พลาสติกแล้วก็มุ้งให้นะ ทำแปลง
ครับผม
เห็น ไปดูน้ำหมักนู้น
ไปดูรอบสวนกันบ้างครับ
รอบสวน
เนี่ยน้ำบรรยากาศน้ำครับเต็มเลยครับผม
นะครับ ปลาเยอะมาก
น้ำเต็มสวนปลาเยอะครับ
ปลาเยอะนะครับ ปลาตัวใหญ่ด้วยแต่ตัวปลาเนี่ยถ้ามันดันว่ายได้ไปทั่วนะ นั้นมันจะโตเร็วมากเลยอะ เพราะมัน
ปลามันมีอิสระใช่ไหมครับ
ใช่มันมีอิสระของมันเพราะว่าปลากินพืชพวกอะไรคือมันสามารถหนีได้อะถ้าอยากเป็นแคบๆอย่างเงี้ยมีปลากินเนื้อด้วยปลากินพืชอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ไล่กินกันอยู่ที่เดิมอะมันก็อยู่ที่แคบๆอย่างเงี้ยมันโตเร็วมันได้ไปทั่ว มันไปได้ทั่ว
ครับ ไปเดี๋ยวเราข้ามสะพานไปดู รอบๆข้างๆนะครับว่ามีอะไรบ้าง
นี่ดีนะสะพานผุแล้ว
สะพานก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
<laughs> ใช่
สะพานก็จะ2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วสะพานสร้างมัน
ฝั่งนึงก็จะเป็นมันเบอรี่นะครับ
มันไม่ได้ทำให้ซุ้ม
นี่นะครับ
เดินเล่น
ครับผม
มันไม่ได้
ข้างนี้ก็จะมี
ชะอม
ชะอม
ลมริมรั้ว
ผมริมรั้วนะ
ซื้อมายังไม่ได้ปลูกหมดเลย เนี่ยปลูกปีนี้เนี่ยแต่เราได้กินแล้วนะ
สามารถปลูกได้เลยนะ
<laughs> ใช่ อย่างนี้แหละ กล้วยนี่ได้ตัดเยอะแล้วนะเนี่ยกำลังออกพร้อมๆกันเวลาออกปุ๊บจะออกพร้อมๆกันหมดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยว่าดีมากเลย
กล้วยนี่ไปขายที่ไหนบ้างตอนนี้
ตอนนี้มีก็ส่งโรงพยาบาลแล้วก็ตามชาวบ้านต่างพอเราจะไม่ขายแพงเราก็หวีหนึ่งก็20-25
ครับผม
เพราะมันก็เป็นผลพลอยได้จากเราอยู่แล้วจากนี้อยู่แล้วยังไงมันก็ได้อยู่แล้ว
มาดูฝั่งนี้มีผักอะไรบ้างครับฝั่งนี้ครับปลูกอะไร
อันนี้เป็น มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
เอาไว้ยำพวกตำส้มตำอะไรเงี้ย
นะครับเราจะเห็นว่ากลางคืนนะครับเจ้าของจะมานั่งขัดสมาธิตรงนี้แล้ว
กระสุน
เทศนะครับ
ฟังแต่เทศ
นี่
นั่นแหละ ไอ้ตรงเนี้ยพี่เคยปลูกตรงนู้นไงนั่นจำได้ไหม
ครับ
แล้วมันลูกมันจะใหญ่ประมาณเนี้ยมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวอ่ะ มันจะไม่ค่อยเปรี้ยวมันจะอมหวานอ่ะ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับ
ไม่จำไม่ได้ละ
ครับผมก็คือเอาเมล็ดมาปลูกต่อ
ไม่ใช่นะ ใช่เอาเม็ดมาปลูก นะฮะ
ต้นก็สมบูรณ์นะต้นกี่เดือนแล้วตัวนี้
ต้นสมบูรณ์ อันนี้ลงดินได้10 วัน
10 วัน
ใช่ลงดินได้10 วันเนี่ยดูเราอัดน้ำหมักแล้วก็เพิ่งใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยเราก็ใส่พวกไอ้ PGPR แล้วก็ตัวละลาย ฟอสเฟต
ครับผม
เพราะว่าพวกทุกอย่างมันอยู่ในดินใช่ไหมฟอสเฟตอยู่ในดินอยู่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวละลายให้มันเพราะพืชสามารถที่จะไปดูดซึมฟอสเฟตไปบำรุงลำต้นพวกอะไรได้ของมันได้
ส่วนคะน้าเอ้ยไม่ใช่กะหล่ำปีแปลงนี้นะครับ
กะหล่ำปี
ก็โล่งๆนะครับผมไม่มีอะไรบังนะครับเรามาดูนะครับ
มี เนี่ยเพราะว่าที่โล่งๆมันจะมีข้อเสียคือมันจะต้นมันจะเล็กแต่ที่สำคัญที่สุดคือมันทนต่อโรคดีกว่าตรงนั้น
อ๋อดีกว่า
นะ
ครับ
มันดีกว่า
มันเจอแดดทั้งวัน
ครับมันจะแตกต่างกัน
ครับ
จะแดดแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวถ้าโล่งๆเงี้ยโอ้ใหญ่เลยแหละ ดีมาก อันนี้ก็วายละ อันนี้ก็กะหล่ำปี เพาะ
ฝั่งนี้กระหล่ำปีนะครับแต่มี
กะหล่ำปี
อยู่ใต้ต้นไม้มีสแลนบาง
ใต้ต้นไม้สแลนวาง นี่แหละ นี่ห่ออะไรไหม
กำลังห่อนะครับนี่
หน้าฝนนี่ห่อ
กระหล่ำปีหน้าฝนนะครับห่อ
เมื่อวาน
ให้ดูมือครับนี่มือนี่ครับ ให้ดูความใหญ่
อ๋อ แต่มันใช้เวลานานเท่านั้นแหละมันนานกว่าฤดูหนาว
ครับนี่มะเขือข้อค่อนข้างเยอะนะครับมะเขืออินทรีย์
นี่คือ
100% นะครับ
100% ฮะตรงนี้ แล้วก็จะย้ายลงรถ ตรงนี้จะเป็นโรงเก็บของตรงนี้จะเป็น ที่ไว้แปรรูป หรือไว้บรรจุแพ็คพวกผักเพราะว่าผักออกจากนี้ทั้งหมดจะแพ็คใส่ถุงให้เรียบร้อยไม่ไปกองวางกองแล้วเรียงจับไม่ถูกอย่างนั้นไม่จะไม่ทำ
ครับ
เพราะว่าทุกวันนี้เชื้อโรคพวกอะไรมันก็เยอะแยะเนาะอย่างที่เห็นปัจจุบันใช่ไหมนั้น มองดูเพราะว่าถ้าเราไม่ห่อไม่บรรจุ แต่ก่อนนะ เพราะว่าเราไปปล่อยวาง อ่ะเราไม่ห่อ แพ็กเกจ เขามือจับมือไปจับแล้วเกาอะไรมั่งไม่รู้ไปจับอะไรมามั่งมือเปื้อนอะไรมามั่งเราก็ไม่รู้ใช่ไหมติดเชื้อโรคเชื้ออะไรมามั่งเราก็ไม่รู้อ่ะ นะเราถ้าเราห่อเราแพ็กเกจดีๆปุ๊บเราไปวางขาย จบเลยมันดี
ก็ อาจจะเป็นติดสติ๊กเกอร์ตาอะไรของเราด้วย
ใช่แบรนด์ของเราไปเลยนะแบบนั้นนะทำให้เรา เอาไงมันจะปลอดจากโรคอะทุกวันเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะ อนาคตมันก็เป็นเชื้อโรค
ใช่
<laughs> เชื้อโรคมันยังมีอยู่ดี นั่นแหละ
เอามาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ทำอะไรนอก
อันนี้พริก
พริกเป็นพริกอะไรครับ
จิตพันธุ์สายพันธุ์จินดาเป็นพริกสายพันธุ์ไทย
ครับผม
เป็นพริกที่เผ็ดชอบเผ็ดอร่อย
ครับ
เป็นพริกที่อร่อย
หลายสถานที่เนาะเขาจะปลูกพริกบอกว่าทำอินทรีย์ไม่ได้เนาะ
ใช่ ไม่ได้นี่
แต่ที่นี่ทดลองปลูกดู
ทดลองดู นะครับอันนี้ทดลองดู
กำลัง โตสวยงามเนาะ
อันนี้เราให้วัคซีนตั้งแต่เล็กๆเลย มีวัคซีนพืชเราให้ตั้งแต่เล็กๆตรงนี้
ครับ
เนี่ยเพิ่งลงจำลงได้กี่วันแล้วเนี่ยอาทิตย์หนึ่งยัง อาทิตย์หนึ่ง
เพิ่งลงใน1 อาทิตย์สังเกตว่าหน้าฝนนะครับเราต้องยกแปลงให้สูงเนาะ
ยกแปลงให้สูง
ครับ
ยกแปลงให้สูงตรงนี้
พื้นที่ยังกว้างนะครับ
อย่างกว้างนี่คือตรงนี้คือจะทำผักทั้งหมด
เป็นมุมผักทั้งหมดเลย
มุมผักทั้งหมด แล้วข้างหน้าก็จะทำเป็นที่กั้นห้ามกั้นห้ามข้ามหมาเข้า
ครับ
กั้นให้หมดเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่มีเวลาได้ทำให้หมด
เนี่ยดูไม้ป่านะครับไม้ป่าดู2
ไม่ป่า
ปี ดูครับ
<laughs> ปีเกือบจะ2 ปีเลยนะ
เกือบ2 ปีแล้วต้นสูงนะครับ
ต้นสูง
สมบูรณ์มากกล้วยนะครับดูกล้วยอุดมสมบูรณ์นะครับ
ต้นกล้วย
ดูแลดีนะครับ
ดูดิ มีของกินเลยทั้งนี้
โซนของกินเนาะ
ใช่ ตรง
แปลงผักนี่ก็กำลังเริ่มทำ
ไปผัก แล้วเริ่มทำ
จะเป็นบล็อก
บล็อก
ใส่เนาะ
ก็บล็อกใส่ตอนนี้เราทำบล็อกใส่ไว้ก่อน บล็อกผักพอมันได้ควบคุมได้ไง
ครับ